โอ้ ยอด
แล้วดู
แล้วดิ หมดแล้วดิสร้างพุทธ
เอาไปแล้ว
แล้วแล้วหมดแล้ว เออโอ้น้ำ ฝุ่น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 ใส่อีกแล้วมือนี้ เล่นฉี่มัดมือเลยมือนี้ ว่างว่านก็เล่น สวนมะนาวครับ โอ้เย็นครับ นี่หกนาวหกนาว สร้างได้สร้างได้ผู้ใดอยากกินบักนาว เกือบโดนตึกต่อประมาณนั้นไหม นิดเดียว ห่างเลย น้ำโคตรใสเลยครับ สวนมะนาว ดกดก มันผสมดอก แก้มเรามันผสมเด้แก้มเรา กินในดอกมันสมอยู่ สร้างได้เด้อสร้างได้เด้อ ช่วงนี้ กำลังหน่วยกำลัง น้ำกำลังเต็มเลยมันละ นะ จะบอกให้ เอาฝุ่นมาใส่ต้นมะนาวครับ ดูดู เป็นหน่วยสุดต้น กำลังจะพัฒนาครับ มายังพอ มายัง ไปเมีย ฮ้อน เออ สั่งมาเลยครับสั่งมาเลยผู้ใดอยากได้บักนาว เดี๋ยวจะเอาไปส่ง เป็นกระสอบ ตะไคร้หอยไข่ งามครับ บ้านบ้าน ปลา เอาหยัง พอบ้านเหมือนรถ โอ้ยบ่มีแนวสิใช้หรอก ปลูกได้ทุกแนวอยู่บ้านน่ะ ก็จะขยัน เดี๋ยวอีกช่วงหนึ่ง ขนาดต้นจังสี่ก็ยังเป็นเนาะ นี่เอาปุ๋ยมาใส่ให้สิงาม เอาฝุ่น ฝุ่นขี้งัวขี้ควายเฮาบ้านเฮาเนี่ย มันงาม บ่ได้ใส่สารเคมีเลยเห็นบ่น่ะ อืม ฝุ่นขี้ควายฝุ่นปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังบ้านเฮา แบบว่าบ่ได้ใส่สารเคมี อืม มีว่า มีว่าต้นอันนี้ ต้นกาแฟกำลังไง เนี่ย ต้นกาแฟนะเนี่ย ไม่ใช่ต้นซานะต้นกาแฟ ต้นซาปลูกบ่ได้ครับตำรวจจับ ข่าตะไคร้มีไข่มีเมิด บ่ได้ซื้อเขาพอบาท อยู่บ้าน บาทอยู่พุ่นแล้วนะมีไข่สามหัวสิบบาทไหม ต้มใส่ไก่กับเส้าข้าวกันไหม สิบบาทไหมมีไข่ไหม แต่ละนาย <laughs> กล้วย จัดไปหัวหน้าหน่อไม้ หมูรุ่น ให้มันเศร้าอยากก่อน กินแล้วว่างๆเนาะ หน่อไม้ก็ได้ มันยังไข่ปลูกแซม ก็บักนาว ให้มันเป็นลม มันจะเห็นงามนี่นะ ปะ มื้อเช้าไปบ้านปุ๋ยโอ้บ้านนั่นนี่แหละบ้านฝุ่นนี่ใส่ใส่ข้าวผาย แล้วเราก็มาใส่อันนี้อีก พอ มื้อนี้ พักผ่อน โอ้สุดยอดน้ำ สั่งได้นะจ๊ะใครอยากได้มะนาว หน่วยโตๆ อืม สีดาก็มีบ่ทันใหญ่ กำลังเป็นหน่วยหมากสีดาหน่อย ต้นกาแฟ ไปหน้าบ่ ครับผม <laughs> กาแฟ หน้าผู้ไทยก่อนเด้อ นี่ครับชมสวนชมสวนพาชมสวน สวนมะนาว บ่ต้อง ได้ บ่ต้องได้ไปซื้อเขาครับมีหมดซุแนวในนี่ อยากกิน อิหยังมีหมดปลูกเอา ถอยเลยครับเข้าบ้านแล้ว นี่มีหมดครับ สวนบักนาว นี่ก็เป็นสวนโรงเรียนจักหน่อยก็สิเป็นการพัฒนาเจริญไปหน้า บ้านเรา นี่ อันนี้บ่รู้มาเฮ็ดหยังก็บ่รู้แหล้วนี่แต่ว่ามันสิเจริญไปหน้าล่ะ นี่ครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อิหยังบ่รู้อะ <laughs> อ่า น่าสิสถานที่ราชการสักแห่งล่ะครับอยู่ในนี่เนี่ยหม้องตรงข้ามน่ะ ฮะ อ่า โอ้มาอยู่บ้านแล้วแม่ <laughs> ปิดก่อน นี่ครับอ่าเสร็จแล้วก็ปิดไว้ ขนาดหญ้าเนี่ย ขนาดหญ้าก็ยังได้ก็ยังขายได้ครับอยู่นี่ขายได้ซุแนว ไปในบ้าน เอ้ครับผม